สวัสดีครับพบกับสุรุคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่แมนยูมีลุ้นเซ็นฟรีวาร์ดี้นะครับเรทรับแทงล่าสุดเผยโอกาสจริงจังแค่ไหน วาร์ดี้มาผี เจมี่วาร์ดี้ถูกโยงถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหลังตลาดกองหน้ายังไม่คืบร้านรับพนันเปิดอัตราต่อรองชัดทีมไหนเต็งคว้าดาวยิงจอมเก๋าในวัยสามสิบแปดปี ร้านรับพนันคลอดอัตราต่อรองสโมสรใหม่ของเจมี่วาร์ดี้ออกมาแล้วหลังมีกระแสข่าวว่าอดีตกองหน้าทีมเลสเตอร์ซิตี้อยู่ในลิสต์ความสนใจของแมนยู แมนยูกำลังเสาะหากองหน้าเพิ่มเติมอีกรายโดยมีแบรนด์เอมิโมเป็นเป้าหมายหลัก แต่หากเบรนฟอร์ดปฏิเสธข้อเสนอของทีมจากโอลด์แทรฟฟอร์ดตั้งสองรอบแล้วโดยหวังรับทรัพย์เกินกว่าหกสิบล้านปอนด์ราว สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท หลังยังปิดดีลกองหน้าทีมชาติแคเมรูนไม่ได้ปีศาจแดงจึงถูกโยงกับโอลิวัสกินดาวยิงทีมแอสตันวิลล่ารวมทั้งโดมินิกคัตเวิร์ดวิน ที่หมดสัญญากับเอเวอร์ตันเช่นเดียวกับคอลัมวิลสันทีมลานิโคสเซิลยูไนเต็ดไปมันๆกระทั่งล่าสุดทีมของรูเบน อมริมมีข่าวลือเพิ่มเติมกับเจมี่วาร์ดี้อีกรายหลังจากอดีตสตาร์ทีมเลสเตอร์ซิตี้เดอะฟ็อกจ่อลงเอยกับเจนัวแต่สุดท้ายแพทริกเวลากุนซือเฟรนช์แมนไม่เห็นดีด้วยกับสโมสรจึงทำให้ดีลล่มลงไป ต่อกรณีของหัวหอกในวัยสามสิบแปดปี ออกเชคเกอร์ได้คลอดอัตราต่อรองสโมสรใหม่ของเขาออกมาแล้วเมื่อวันที่แปดกรกฎาคมโดยมองว่าเจมี่วาร์ดี้มีโอกาสย้ายไปเล่นในแดนวิสกี้มากที่สุด โดยเรทมีดังนี้นะฮะทุกทีมในสกอตแลนด์ที่จะคว้าตัวเต็งหนึ่งราคาหนึ่งต่อสอง เต็งสองเรนเจอร์ห้าต่อหก เต็งสามนะครับ เชลติกฟอเรสต์เจ็ดต่อสอง เต็งสี่โคโมสี่ต่อหนึ่งเต็งห้าเร็กแฮมเก้าต่อสองเต็งหกเซนเดอร์แดนหกต่อหนึ่งเต็งเจ็ดเอเวอร์ตันลีดแปดต่อหนึ่ง เต็งแปดแมนยูสิบต่อหนึ่งและเต็งเก้าวูล์ฟแฮมตันสิบแปดต่อหนึ่งนะฮะ ก็ต้องบอกว่าแมนยูนะครับ อยู่ในเต็งแปดนะครับคงไม่น่าจะสนใจนะฮะ แต่เรทออกมาอย่างนี้ก็ น่าลุ้นเหมือนกันนะครับแต่ดูๆแล้วนะครับเสียเอามาเห็นอย่างพี่น้องมันเถาโอ้ยเอาผู้ใหม่ซะ ประสบการณ์ตอบโจทย์แมนยูเปิดทางเซ็นฟรีเจมี่วาร์ดี้เสริมเกมรุก สื่อเปิดเผยนะครับว่าแมนเชสเตอร์เปิดโอกาสในการคว้าตัวเจมี่วาร์ดี้ อดีตกองหน้าจอมเก๋าของเลสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมในตลาดซัมเมอร์นี้ทว่าไม่ใช่เป้าหมายหลักสำหรับแมนยูนะครับที่มีรูเบน อมริมคุมทัพต้องการเสริมทัพผู้เล่นใหม่ในตำแหน่งกองหน้าซึ่งก่อนหน้านี้ก็พวกเขาปิดดีลมาตุกุนยาจากวูล์ฟแฮมป์ตันไปแล้ว ปัจจุบันปีศาจแดงกำลังเจรจาคว้าตัวแบรนด์มิโมดาวยิงเบรนฟอร์ดซึ่งนักเตะต้องการย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ทว่ายังไม่สามารถตกลงค่าตัวกับพึ่งพิฆาตกันได้ล่าสุดเดอะแอตแลนติกเลยนะฮะเปิดเผยว่าได้รับโอกาสในการเซ็นสัญญากับกองหน้าที่เป็นฟรีเอเย่นต์สามรายนำมาโดยเจมี่วาร์ดี้อดีตแข้งเลสเตอร์ซิตี้ โดมินิก คัลเวิร์ตเลวินอดีตแข้งเอเวอร์ตันและคาลัมวิลสันอดีตแข้งของนิวคาสเซิล อย่างไรก็ตามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเจรจากับแข้งฟรีเอเย่นเหล่านี้ก็ต่อเมื่อช่วงท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะและพวกเขาไม่สามารถคว้าเป้าหมายหลักของพวกเขาได้ตอนนี้วาร์ดี้เพิ่งแยกทางกับเลสเตอร์เมื่อจบฤดูกาลที่ผ่านมาหลังค้าแข่งกับสุนัขจิ้งจอกตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ก่อนจะกลายเป็นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ของสโมสรรวมถึงแชมป์เอฟคัพคอมมูนิตี้ชิลด์และแชมป์ลีกแชมเปี้ยนชิพอีกสองสมัยนะฮะ ก็เป็นข่าวเชื่อมโยงกันเฉยๆนะฮะเสียวว่ายังมันเถ่าโอ้ยเอาเงินไปทุ่มคนอื่นซะพี่น้องเอ้ย แมนยูนะครับยังคงเดินหน้าเจรจากับเบรนท์ฟอร์ดอยู่นะฮะเพื่อหาข้อสรุปในดีลของไบรอันเอมิโม แมนยูยังมั่นใจว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงกับเบรนท์ฟอร์ดสำหรับไบรอันเอมิโมได้แม้ว่าพวกเขาเคยถูกปฏิเสธข้อเสนอไปแล้วถึงสองครั้งนะฮะ เบรนท์ฟอร์ดปฏิเสธข้อเสนอครั้งแรกของแมนยูที่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์จากนั้นก็ปฏิเสธข้อเสนอครั้งที่สองที่ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งเป็นจำนวนเงินเดียวกันกับที่ปีศาจแดงจ่ายให้กับวูฟเพื่อคว้าตัวมาตุสคุนยา เป็นที่คาดกันว่าแมนยูอาจจะต้องจ่ายเงินถึง หกสิบห้า ล้านปอนด์เพื่อบรรลุข้อตกลงกับพึ่งพิฆาตในการปิดดีลไบรอันมิโมโดยที่ทั้งสองสโมสรยังคงเจรจาเรื่องค่าตัวและโครงสร้างการชำระเงินอยู่นะครับขณะที่โรเบน อมริมเฮดโค้ชของทีมก็กระตือรือร้นที่ได้ตัวเอ็มบิโมมาร่วมทีมก่อนเดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่นสามเกมที่สหรัฐในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมโดยพวกเขาจะพบกับเวสต์แฮม บอร์นมัธและเอเวอร์ตันนะฮะ ก็ยืนยันอีกครั้งนะครับยังมีการเจรจากันอยู่นะฮะคงจะปิดดีลก็ได้แหละฮะโอ้ยยื่นไป หกสิบสองจุดห้า เนี่ยโดนปัดก็เหลืออีกไม่กี่ล้านปอนด์นะฮะน่าจะจบกันที่หกสิบห้าแล้วอ้าวรุ่นไปน้ำกันกูเรื่องเมื่อยล่ะดิวนี่ บ่ต้องเอาแมงซะดอกบักเบนฟอร์ดบักปอบมึงเอ้ยกูขั้นเขียวมึงเดี๋ยววะ ด่วนแมนยูมีสะดุ้งยอคเรสศาสตร์วัฒเด็ดถึงอโมริมหลังเมินร่วมทัพแมนยู โอ้ยมึงหาละไปแน่กูขอให้มึงไปกูไม่อยากได้มึงดอกบอกปอบมึงเอ้ย วิกเตอร์ยอคเรสดาวยิงสปอร์ติ้งลิสบอนเปิดใจถึงรูเบนอโมริมหลังตนปฏิเสธโอกาสในการย้ายมาร่วมทีมแมนยู วิกเตอร์ยอคเรสนะครับดาวยิงสปอร์ติ้งลิสบอนยอมรับรู้สึกแปลกใจสุดๆตอนที่รูเบนอโมริมอำลาสปอร์ติ้งลิสบอนช่วงกลางฤดูกาลที่ผ่านมาเพื่อไปคุมทีมทัพไปแสดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่สุดท้ายทีมของตนก็เดินหน้าคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของโปรตุเกสมาครอบครองอยู่ดี โยคเลสกล่าวว่าแน่นอนมันช็อกมากในตอนแรกเพราะผมไม่เคยเห็นผู้จัดการทีมอำลาสโมสรในช่วงกลางฤดูกาลทั้งๆที่ทุกอย่างกำลังไปได้สวยมันเป็นเรื่องที่แปลกมากแต่ผมก็เข้าใจถึงการตัดสินใจของเขาทีมไม่ได้รู้สึกแย่อะไรเราเข้าใจกันดีแล้วเราก็ก้าวไปข้างหน้าและคว้าแชมป์ได้ในที่สุดในตอนที่ไม่มีเขาสำหรับโยเคเลสในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมโดยซัดไป ห้าสิบสี่ ประตูกับ สิบสาม อาซิสต์จากการลงเล่น ห้าสิบสอง เกมรวมทุกรายการให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนในฤดูกาลล่าสุดนะครับ แล้วก็ กำลังมีข่าวว่ากำลังจะย้ายไปค้าแข่งกับอาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์อังกฤษโดยก็ตัดโอกาสในการย้ายไปร่วมทีมกับลูเบนอมริมอีกครั้งที่แมนยูเพราะไม่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะฮะ ฮาละไปโลดปอบมึงเอ้ยบ่ได้มักมึงขนาดนั้น ด่วนยูเวนตุสเตรียมยกเลิกสัญญาดูซานวลาโฮวิชแมนยูมีลุ้นคว้าตัวเสริมทัพ มีรายงานข่าวสะเทือนวงการฟุตบอลว่ายูเวนตุสยักษ์ใหญ่จากอิตาลีกำลังพิจารนายกเลิกสัญญากับกองหน้าตัวเก่งอย่างดูซานวลาโฮวิชซึ่งอาจเป็นการเปิดทางให้หลายสโมสรเข้าร่วมวงแย่งลายเซ็นโดยเฉพาะอย่างแมนยูที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษ ตามการรายงานจากกิฟมีสปอร์ตระบุว่าวลาโฮวิชมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะไปสู่ฝีเท้าในศึกพรีเมียร์อังกฤษและคงตั้งความหวังว่าแมนยูจะฉวยโอกาสนี้คว้าตัวเขาไปร่วมทัพท่ามกลางสถานการณ์ที่กลายเป็นที่จับตามองในตลาดการซื้อขายนักเตะ สถานการณ์นี้ได้สร้างความประหลาดใจให้กับหลายฝ่ายเนื่องจากวลาโฮวิชย้ายมาร่วมทีมยูเวนตุสด้วยค่าตัวมหาศาลเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง และเคยเป็นความหวังในการทำประตูของทีมอย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดบ่งชี้ว่าเส้นทางของเขากับทีมม้าลายอาจถึงคราวสิ้นสุดเร็วกว่าที่คาดต้องติดตามกันต่อไปว่ายูเวนตุสจะดำเนินการยกเลิกสัญญาจริงหรือไม่และสโมสรใดจะสามารถคว้าตัวกองหน้าชาวเซอร์เบียรายนี้ไปเสริมคมได้สำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการจับตามองไปที่ความเคลื่อนไหวของแมนยูในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะในซัมเมอร์นี้นะฮะ ก็ต้องบอกว่าที่ยกเลิกสัญญานะครับเนื่องจากเหลือสัญญากันไม่กี่เดือนนะฮะยกเลิกไปเลยนะฮะไม่อยากจ่ายค่าเหนื่อยนั่นเองตอนนี้เป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์นะครับใครไปเซ็นก็ได้แมนยูสนใจหรือไม่ ต้องติดตามนะครับได้ฟรีเด้อแต่ค่าเหนื่อยกับแพงคือเก่า นี่คือสรุปข่าวแมนยูครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่เก้ากรกฎาคม